สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี สมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนภาคตะวันออก และสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดปราจีนบุรี ขอเชิญร่วมงาน วันการศึกษาเอกชนภาคตะวันออกครั้งที่ เจ็ด การศึกษาเอกชนเพื่อคนรุ่นใหม่ มุ่งสู่นวัตกรรมสร้างสรรค์ เตรียมพบกับการแสดงพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด สัมผัสพลังถึงภูมิปัญญา วัฒนธรรมท้องถิ่นตะวันออกของไทย นำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสร้างการขับเคลื่อนชีวิต นิทรรศการและเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน Best Practice ของ แปด จังหวัด การแข่งขันทักษะวิชาการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ สร้างมิตรภาพ และการพัฒนาของนักเรียนโรงเรียนเอกชน ร่วมชื่นชมกับผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนเอกชน แปด จังหวัดภาคตะวันออก ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สัมผัสกับบรรยากาศ ธรรมชาติ และวัฒนธรรมของจังหวัดปราจีนบุรีถิ่นทวาราวดี เชิญมารวมพลังแห่งปัญญา เพื่อร่วมสร้างนวัตกรรม ยกระดับคุณภาพการศึกษาเอกชนที่ยั่งยืน สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันที่ทวาราวดีรีสอร์ท อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี และโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กลงทองในพระราชูปถัมภ์